ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์ บ้วนกิยพันธ์นะครับ กำลังเล่าบรรยากาศ ในการที่ได้พบกับแฟนรายการในโครงการพบอาจารย์บ้วนชวนกันคุยนะครับ ที่ผมเล่าให้ท่านได้ฟังไปแล้วนั้นยังมีเรื่องเล่าอีกเยอะ นะฮะยังของที่แจกไปเนี่ย นอกจากที่บอกมาแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับเสื้อหมวกล่ม นะสารป้องกันกำจัดแมลงประเภทอินทรีย์อย่างพรีแอมนะต้นไม้พระขุนแผน นะครับแล้วก็ผมก็ยังแจกหนังสือ นะเรารักกัน ไปทำสวนสู่ความสำเร็จ แล้วก็พัฒนาอบต.ด้วยอบต.อาจารย์บ้วนมีคำตอบ นะแล้วก็เพลง ที่ผมแต่งเองร้องเอง มีไทม์ได ใส่ไปให้ด้วย นะครับมีไทม์ไดใส่ไปให้ด้วยเรียกว่าแจก กันเรียกว่าคุ้มละเพราะธรรมดาของแค่นี้ก็มูลค่ามันก็เลย300ไปแล้ว นะและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับ หนังสือพัฒนาอบต.ด้วยอบต.ที่ผมพิมพ์มานะ 10,000 เล่มเนี่ย ผมก็เอามาอีก500เล่ม แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวตอนกลับบ้าน ช่วยหยิบหนังสือนี้ไป แล้วท่านจะเอาไปแจกใคร กี่สิบเล่มก็เอาไปเลยครับ ช่วยกันเอาไปแจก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 เพราะหนังสือมีไว้ ให้อ่านนะครับ และตลอดเวลาที่ผมคุยภาคเช้าตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึงเที่ยงเนี่ยนะ ที่ผมไปเลิกเที่ยง 15 เพราะว่าผมเริ่ม 9:15 น.นะครับ ก็ ปรากฏว่า ผมก็คุยไปร้องเพลงไปเล่นตลกไปนะก็เอามุกเก่าๆมาคุยให้ฟัง นะแล้วก็เห็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะของแฟนๆรายการก็ชื่นอกชื่นใจ ตอนเที่ยง ผมบอกขอเชิญรับประทานอาหารแล้วเดี๋ยวจะขยับโต๊ะท่านก็บอกว่าไม่ต้องขยับเราก็นั่งกันอย่างนี้แหละ นั่งแบบนักเรียนเรียนหนังสือเนี่ยนะ เพราะว่าข้าวของบนโต๊ะมันเยอะ นะครับก็ขยับลำบาก นะครับเพราะฉะนั้นเอาโอเคก็เห็นด้วย ท่านก็ไปตักอาหารมาระหว่างตักอาหาร ผมซึ่งพูดมาแล้วเกือบ3 ชั่วโมงเนี่ย ผมก็ร้องเพลง นะครับ เพลงที่ผมเลือกร้อง คือเพลงนิราศเวียงพิง โอ้เวียงพิงคือเวียงสวรรค์ สวยกว่าถ้อยคำเสกสรร ที่พันนาเปรียบเปลยแดนในอื่นหมื่นแสนบ่แม่นได้เลยเนี่ยครับ ก็ ร้องเพลงนิราศเวียงพิง ตามด้วยมนเมืองเหนือ เพราะอะไร เพราะอยากจะสร้างบรรยากาศ ขณะที่นั่งรับประทานอาหารผมบอกไม่ต้องปรบมือเพราะมือท่านไม่ว่างต้องถือช้อนอยู่นะแค่ยิ้มยิ้มก็พอแล้ว นะฮะ ก็ปรากฏว่าร้องเพลงนี้ เพื่อให้เห็นบรรยากาศ ป่าไม้ ทางภาคเหนือป่าเหนือเมื่อหน้าดอกไม้บาน นะฮะ ลมฝนบนฟ้าผ่านนะฮะเนี่ยนะครับดังม่านน้ำตา เนี่ยผมก็ร้องเพลงเพื่อให้ได้บรรยากาศว่าท่านนั่งกินข้าวมีต้นไม้ดอกไม้น้ำตกอะไรต่ออะไรนะฮะก็เลือกเพลงนิราศเวียงพิงแล้วก็เพลง มนเมืองเหนือ นะครับ เพลงที่สาม ผมบอกว่าถ้ามีสองแล้วมันต้องสามด้วย เพลงที่สามผมก็ร้องเพลงทำบุญร่วมชาติ ความจริงก็เอาความหมายเฉพาะชื่อเพลง ว่าไอ้ที่เรามาเจอมาพบกันเนี่ยนะ เป็นเพราะในอดีตนั้นน่ะ เราเคยทำบุญร่วมชาติกันมา ไม่งั้นเราไม่ได้เห็นหน้ากันหรอก ก็ดูสิครับ คนที่ ดูฟุตบอล ทีม อะไรก็ได้ที่ อังกฤษ คนตั้งหลายหมื่นคนอยู่ในสนามนะตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิตไม่ได้เจอกันเลย แต่เราได้เจอกันอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งในชีวิต ก็แปลว่าเราได้ทำบุญร่วมชาติกันมา และผมก็เชิญชวนบอกอ้าวเดี๋ยวใครจะร้องเพลงก็เชิญนะ แต่ปรากฏว่า ไม่มีใครร้องเพลงนะครับ เพราะว่าโปรแกรมแน่นเหลือเกิน แล้วก็หลายคนก็บอกอยากจะฟังเรื่องคุยกันมากกว่า ต่อจากนั้นผมก็เชิญคุณวรพงศ์ มาแนะนำ ผลิตภัณฑ์อินทรีย์นะที่ชื่อว่า พรีแอม เพิ่งคนได้รับแจกไปนะจะได้ใช้เป็น นะฮะแล้วก็แนะนำเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆในการใช้อะไรต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นลูกศิษย์ผมรู้สึกจะรุ่น65นะครับ56แล้วต่อไปก็เชิญลูกศิษย์อีกคนหนึ่ง คือคุณขวัญชัยปุจฉาการ ในฐานะ เขาเป็นชาวสวน นะเขาเป็นผู้ผลิตมะม่วง มะพร้าว แล้วก็กล้วยไม้ นะฮะคุณขวัญชัยก็เล่าอะไรอะไรให้ฟังไป บนเวทีสองคนนี้ก็ เกือบครึ่งชั่วโมงกว่าไปแล้ว ต่อจากนั้น ผมก็เชิญคุณ ใหญ่คุง ขึ้นบนเวทีคุณใหญ่คุงนี่ก็ เป็นผู้ที่ทำธุรกิจหลายอย่าง เดิมก็ทำประมง นะอยู่ระยองเป็นคนพื้นเพระยองเลยทำประมงนะเดี๋ยวนี้ก็มีร้านเคมีเกษตรด้วยแล้วก็เป็นทำวิสาหกิจชุมชน และ เป็นผู้ผลิต นะกล้วยหอมฝรั่ง ส่งห้างครับ การผลิตสินค้าส่งห้าง ยาก ไม่ใช่ง่ายเลยครับ ทั้งความปลอดภัยผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใย นะมาตรฐานการรับซื้อสูง คุณใหญ่คุงก็เล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่แสดงความชื่นชม ทิดบ้วนบางประมาผมฟังอะไรท่านก็นำไปประยุกต์นะท่านใช้ฉายานามว่า ใหญ่คุงศิษย์ครูบ้วนว่างั้น <laughs> ที่จริงต้องบอกว่า อาจารย์บ้วนศิษย์ใหญ่คุงมากกว่านะครับ เนี่ย ท่านก็มาเล่าให้ฟังซึ่งก็ใช้เวลาอยู่ ครึ่งชั่วโมงกว่าได้นะครับสำหรับที่คุณใหญ่คุงเล่าให้ฟัง นะฮะ จบจากคุณใหญ่คุง ผมก็เชิญ ลูกศิษย์อีกท่านหนึ่ง แต่ท่านนี้จบคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่เกษตร ไปทำงานเป็นที่ปรึกษาบริษัท นะเกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักรกล แล้วก็กลับมาช่วยหลังช่วงโควิดก็กลับมาช่วยบ้าน นะฮะดูแลแล้วก็ปัจจุบันเพาะปลูก เขาบอกเขาปลูกกุ้ยช่ายเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยเขาตัดไป100 โลนะโอ้โห แสดงว่าปลูกเยอะมากเลยอะ ที่เขาเองรู้สึก10 กว่าไร่หรือยังเช่าที่คนอื่นทำอีก10 กว่าไร่ แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงมาทำเกษตรนะครับและผมก็บอกว่าแสดงความชื่นชมว่าคนที่จบทาง วิศวกรรมศาสตร์เนี่ย จะทำเกษตรได้ดี เพราะอะไรครับเพราะเขามีกระบวนการทางความคิดเป็นระบบ นะฮะการคำนวณและเขายิ่งเดินสายน้ำเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรกลอะไรเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้ว ก็ได้เปรียบ นะครับหาความรู้เรื่องการผลิตซะหน่อยแต่เขาก็รายงานมาตั้งแต่ที่ออก Facebook แล้วว่า กุ้ยช่ายเขา กำลังประสบปัญหา เรื่องของ หนอนชอนใบ กุยช่าย นะครับซึ่งปกติผมไม่ค่อยพบนะ กุยช่ายใบเล็กๆเนี่ยไม่ค่อยได้พบหนอนชอนใบ นะฮะก็แนะนำว่าถ้าใครเจอก็เก็บเกี่ยวใบส่วนนั้นรีบทำลายซะก่อนแล้วเขาบอกว่ายากลุ่ม28ก็อยู่ในกลุ่มที่ใช้ได้ผลดี นะครับในทางก็ขึ้นมาเล่าให้ฟังนะฮะนี่ก็เพิ่งแต่งงาน มาไม่นานเนี่ยนะครับ เนี่ยลูกศิษย์อีกคนหนึ่งที่ อันนี้ก็สมัครเข้ามา ด้วยนะลงทะเบียนมาด้วย ต่อจากนั้นผมก็เชิญคุณลำไยที่เป็นเจ้าของต้นไม้ ที่เอามาแจกแฟนๆรายการเนี่ยนะฮะคุณลำไยปกติสมัยก่อนเคย เป็นเจ้าหน้าที่แลบทิชชูคัลเจอร์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและต่อมาก็ มีบ้านหลังเล็กๆมีที่รอบบ้านเพาะปลูกต้นไม้ขยายพันธุ์ไม้เองด้วยซื้อมาขายไปนะแล้วก็แนะนำเรื่องต้นไม้ต้นไรแต่คุณลำไยพูดไม่เก่ง ถ้าอยู่บนเวทีแต่ถ้าคุณไปซื้อต้นไม้คุณลำไยแล้วโอ้โหคุณลำไยจะพูดเก่งต้นนี้มันสวยอย่างนั้นต้นนั้นมันสวยอย่างนี้ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ และ ต่อจากนั้นก็ เปิดคำถามจากแฟนๆรายการว่าใครสงสัยเรื่องอะไรก็ถามกันมาแล้วเราก็ตอบคำถามซึ่งวันนี้ผมก็มีคำถามมาฝากท่านด้วยว่าสิ่งที่ท่านได้ถาม ได้บ่นให้ฟังนั้นมันมีอะไรแต่ว่าตอบได้ไม่หมดครับมันครบ4 โมงเย็นซะก่อนแล้วเราก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกรูปหมู่นะแล้วเราก็ แยกย้ายจากกันไป นะครับหวังว่าจะได้พบกันในโอกาสต่อไปอีกนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID ไลน์สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
ใครๆก็รักวัววัวกันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัววัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน